สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านกูคนนะครับวันนี้ก็มาพากับปีหนานเหมือนเดิมนะครับกับ YouTube Channel เนาะช่องติวบอลเต็งนะครับโดยวันนี้ ก็เหมือนเดิมครับปีหนานจะปามาวิเคราะห์บอลเนาะ วิจารณ์วิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นนะครับที่น่าลงทุนประจำวันที่สิบสองนะครับเมษายนนะปีห้าหกนะครับวันอังคารเนาะวันนี้มีสองกู้นะครับเป็นบาเยิร์นกับบียาร์เรอัลแล้วก็กู้สุดท้ายเป็น มาดริดกับเชลซีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกู้แรกของวันนี้ก่อนนะครับกู้แรกของวันนี้ เป็นบาเยิร์นนะครับจะเปิดอาริอันซารีนานะครับ รับการมาเยือนของบียาร์เรอัลนะครับใน ศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเลกที่สองเนาะเลกแรกจบไปนะครับเป็นบียาร์เรอัลเก็บชัยชนะไปก่อนนะครับโดยโดยสามเตือล่าสุดนะครับที่ ทั้งคู่เนี่ยเจอกันเนี่ยเป็น <coughs> บาเยิร์นนะครับ ที่เก็บชัยชนะไปได้นักกว่าชนะไปสองครั้งนะครับบียาร์เรอัลชนะไปครั้งหนึ่งก็คือครั้งล่าสุดนี่เองนะครับชนะไปในเลกแรกนี้ก่อนด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับภาพรวมนะครับของทั้งสองทีมเนาะในฤดูกาลนี้นะครับในบาเยิร์นเกมในบ้านนี่ยังดุเลยนะครับสิบห้านัดการแค่สองชนะสิบสองนะครับเปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของบียาร์เรอัลนะครับตอนนี้สิบห้านัดก็ ค่อนข้าง ย่ำแย่นะฮะถ้าในส่วนของเกมเยือนหากเทียบกับ เกมในบ้านเนาะสิบห้านัดเนี่ยชนะแค่สามนะครับก้านเจ็ด เสมอห้านะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ บาเยิร์นนะครับ ดูดีกว่าอยู่น้อยสำหรับเกมในบ้านเนาะ ล่าสุดนะครับบาเยิร์นเปิดบ้านนะครับรับการเยือนของเอาส์บวกนะครับชนะไปในบ้านด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากนัดก่อนนั่นที่ก้านนะครับบียาร์เรอัลในเลกแรกเนาะ พลิกกลับมาคืนฟอร์มชนะเอาส์บวกนะครับสำหรับเกมในบ้านของบาเยิร์นนะครับเน็ตขนาดนะครับบาเยิร์นห้านัดห้านัดล่าสุดในบ้านตีพ่อแม่พี่น้องหันนี่นะยังบอกการไข่เลยนะครับแย่ที่สุดก็คือเสมอกับเลเวอร์คูเซนนะครับที่เหลือเก็บชัยชนะมาหมดเลยพร้อมกับสอง clean sheet นะครับเน็ตอยู่นะครับเกมในบ้านของบาเยิร์นนะทางบียาร์เรอัลนะครับล่าสุดหลังจาก ชนะ บาเยิร์นไปนะครับกับเสมอนะครับบิลเบานะครับทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับสำหรับนัดล่าสุดนี่นะในส่วนของเกมเยือนนะครับอย่างที่บอกบาเยิร์นฤดูกาลนี้นะครับ เกมเยือนบักไข่หน้านะครับห้านัดล่าสุดนะครับที่ออกไปเยือนก็คือ ก้าน สามนะครับชนะสองชนะยูเวนตุสกับชนะกรันดาดานะครับที่เหลือก้านหมดก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันในส่วนของเกมเยือนของบียาร์เรอัลนะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของทั้งสองทีมในนัดนี้นะครับบาเยิร์นนัดนี้จะบ่มีโกดงแตงโตลิโซนะครับแล้วก็เอริกมัสซิมชุมโปโมติงนะครับที่เจ็บนะรวมไปถึง บูนาซานะครับก็คาดว่าน่าจะ หายเจ็บบ่ตันเหมือนกันนะครับในนัดที่แล้วเนี่ยลีออนโกเรสกานะครับบ่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่านัดนี้ น่าจะได้ลงมาทำหน้าที่แทนนะครับจามามูเซล่าในแดนกลางนะครับมีการ ปรับเปลี่ยน เทคนิคเล็กน้อยนะครับสำหรับบาเยิร์นนะ ทางเบียริวนะครับวันนี้มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับนัดนี้ขาดแค่อัลเบโต โมเรโนนะครับที่เจ็บรวมไปถึง บูเลอีดิยานะครับที่มีอาการเจ็บของแกเนี่ยกำลังจะดีขึ้นแต่ก็น่าจะหายไปตันนะครับในนั้นนี่แล้วก็ ในนี้จะเปลี่ยนเอาอันฟอนโซเปรัสซานะครับลงมาทำเกมรุกแตนฟรองซิสเกอร์ลอแกงนะครับ อ๋อก็เกิลก็เกิลแรงนะครับโซมาตาลินปีนานวันนะครับและก่อนนั้นนี่จะได้มีโปโตเรสนะครับกลับมาจากโทษแบนในนัดที่แล้วเกมได้ลงนะครับก็ถือว่าได้พักไปในนัดแล้วกับนัดนี้ก็ถือว่า fresh นะครับที่ลงมาช่วย ทีมบียาร์เรอัลในนัดนี้นะครับ หลังจากเลขแรกนะครับที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยจบลงด้วยชัยชนะของบียาร์เรอัลไปก่อนนะครับ ในบ้านของบียาร์เรอัลเนาะซึ่งในนัดนี้นะครับเสือใต้เองก็ต้องทำทุกอย่างทุกทางนะครับเพื่อ เก็บชัยชนะในอาริอันซารีนาให้ได้นะครับซึ่งปีนานก็พอแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นเจ้านั่นนะครับเพราะว่าบาเยิร์นตอนนี้เนี่ยหมอการไขในบ้านมาหกนัดติดแล้วนะครับแต่ว่าทางทีมเยือน บียาร์เรอัลนะครับฤดูกาลนี้เกมเยือนมาไขหน้านะครับแล้วก็สีนัดหลังนะครับที่ออกไปเยือนเนี่ยชนะกับยูเวนตุสทีมเดียวนะครับที่เหลือการหมดทุกนัดนะครับจากสองเหตุการณ์นี้นะจี้เป้าไปตีบาเยิร์นนะครับน่าจะชนะในบ้านปีนาน confirm ครับกูแหลก คู่ที่สองนะครับไฮไลท์ของวันนี้เนาะ เรอัล มาดริดนะครับจะเปิดเบอร์นาเบลนะครับรับการเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับเตะตีสองพร้อมกับกูของบาเยิร์นกับบียาร์เรอัลเลยนะครับฮักไข่ชอบไข่กะ พอแม่พี่น้องกันเลือกพอเอานะครับโดย ล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเรอัล มาดริดนะครับตีบุกมา เยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับก็เก็บชัยชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับในเลขแรกนี้เองนะครับเป็นเบนเซม่านะดุขนาดนะครับนัดแล้วนะยาฮือนะครับห้านัดล่าสุดที่นักกูเจอกันมาดริดชนะไปสามนะครับเชลซีชนะหนึ่งเสมอกันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูภาพรวมนะครับของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ก่อนนะครับมาดริด เกมในบ้านดุดุชัดๆเลยดุชัดๆเลยนะครับสิบหกนัดเนี่ยการเตือเดียวนะครับชนะสิบเอ็ดเสมอสี่นะครับเปอร์เซ็นต์เรทสูงถึง หกสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ เกมเยือนของเชลซีนะครับก็บ่ต่างกันนะครับดุเหมือนกันนะสิบหกนัดนะครับชนะสิบเอ็ดการแค่สองนะครับเสมอสามเปอร์เซ็นต์เรทอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า ใจได้เหมือนกันนะครับของ ทั้งเกมเย้าเกมเยือนของทั้งสองทีมนะครับล่าสุดนะครับมาดริดนะครับหลังจากเอาชนะเชลซีมาได้นะครับกับเปิดบ้านรับการเยือนของเกตาเฟ่กับชิวๆเลยนะครับนั่นล่าสุดนะเก็บชนะเก็บชัยชนะในบ้านไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ชิวๆนะครับอย่างตอนนี้ มาดริดนะครับหลังจากนาทีก้านนะครับบาซ่าเนาะไปสู่ประตูต่อสี่กับตอนนี้ก็ชนะมาสามนัดติดแล้วพร้อมกับหนึ่งคลีนชีทก็ถือว่า ดุใจได้เลยนะครับสำหรับฟอร์มของมาดริดช่วงหลังนะครับเกมในบ้านนะครับอย่างที่บอกกับประตูอย่างกันนักนะครับห้านัดเนี่ยก้านแค่บาซ่าเท่านั้นนะครับที่เหลือชนะหมดพร้อมกับสองคลีนชีทนะครับดุ เอาเรื่องอยู่ สำหรับฟอร์มของมาดริดนะครับทางด้านของเชลซีนะครับหลังจากที่ก้านนะครับมาดริดไปในเลขแรกนะครับกับ บุกไประบายความแค้นกับใส่เซาแฮมตันกับเซาแฮมตันนี่ก็ว่าไม่ได้นะครับเป็นหนึ่งในทีมนะครับ ที่ว่าเกมรับในบ้านนี่เน็ตขนาดของพรีเมียร์ลีกนะ กันยังโดนเชลซีนะครับย้ำแหลวเลยนะครับหกประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่า เรียกขวัญกำลังใจเนาะได้พอสมควรสำหรับเชลซีในนัดล่าสุดนะครับในโซนของเกมเยือนนะครับของเชลซีเนี่ยหกครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับเก็บเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดเลยพร้อมกับ สามคลีนชีตนะเอาเรื่องอยู่นะสำหรับฟอร์มของเชลซีนะเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของทั้งสองทีมใน นัดนี้นะครับมาดริดนัดนี้จะบ่มีลูกาโยวิชเอเดนอาซานะครับที่เจ็บรวมไปถึงทางเฟลองมองดี้นะครับที่คาดว่าน่าจะหายเจ็บบัตันนะครับในนั้นนี่แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอย่างนะครับในสำหรับของมองดี้นะหากฟิตมาบัตันในนั้นนี่จะใช้งานอานาโชแตนนะครับทางเรอัลมาดริดก็ประมาณนี้นะครับเชลซีนะครับวันนี้กับ ตัวผู้เล่น ตีเจ็บก็เป็นหน้าเก่าๆนะครับเบนชิเวลนะครับแคลามาสันโอดอยรอสบาร์กลีโรเมโรลูกากูนะครับเจ็บสี่คนเท่านั้นนะครับซึ่งก็คาดว่า ส่งผลกระทบต่อทีมกอกับบอลนะครับเนื่องจาก ได้รับรายงานว่าทูเคิลเนี่ยน่าจะ ใจ ตัวผู้เล่นชุดเดิมนะครับที่บุกไปถล่มนักบุญเซาแธมป์ตันนะครับก็น่าจะบ่มีปัญหานะครับสำหรับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับตอนนี้เชลซีกลับมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สองนะครับเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนะครับที่จบเลขแรกแล้วก็เป็นมาดริดนะครับที่บุกมาเก็บสกอร์ไปก่อน ถึงทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับหลังจากนั้นทั้งคู่นะก็ต่างทำผลงานได้ดีเยี่ยมนะครับทั้งราชาชุดขาวนะครับที่เอาชนะเกตาเฟ่ในบ้านแบบชิวๆนะครับส่วนเชลซีนะก็บุกไประบายความแค้นกับนักบุญนะครับแบบถล่มทลายหกประตูต่อศูนย์นะแต่ว่าจากฟอร์มที่ผ่านมา เป็นนานพอแล้วนะครับว่ามาดริดนั้นช่วงหลังเนี่ยเล่นเน็ตกว่านะครับซึ่ง นัดนี้นะครับขอแค่เสมอเอาจริงว่านัดเนี้ยเสมอมาดริดก็พอละนะครับแต่ว่าเกมนี้ปีนานว่าพอจบตีเสมอนะครับน่าจะเป็นมาดริดเก็บแต้มนะครับในเบอร์เนบิวต่อแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปแบบขาดร้อยนะโอ้เน็ตนะครับมาดริดช่วงหลังนะมีเบนเซมงเบนเซม่าเล่นดีขนาดนะครับก็น่าจะเป็นเจ้านั่นปีนานเพราะว่านะน่าจะเป็นมาดริดนะครับเก็บชัยชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับและนี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือ รายละเอียดในติวบอลเต็งติปีนานมาวิเคราะห์ให้ฟังเนาะหากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับชอบใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับหรือว่ามีคอมเมนต์ให้ปรับเปลี่ยนอะไรอย่างจะได้เพิ่มเติมตรงไหนเม่นมาได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่นักกราบนะครับเตือนสติเนาะหากจะลงทุนลงอะไรอย่างไปนะครับก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ปีนานละต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี